สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หญิง วีชัวร์ลีสซิ่ง นะคะ ช่อง YouTube วีชัวร์ลีสซิ่ง ไฟแนนซ์ไม่เช็คเครดิต วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่ได้ค้างกันไว้ตั้งแต่ ไลฟ์สดรอบที่แล้วนะคะ ว่ากรณีที่ผ่อนรถไม่ไหวนะคะ ถ้าเราจะคืนรถต้องทำยังไงบ้างนะคะ คืนแบบถูกต้องและไม่มีปัญหาภายหลัง ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่ารถเป็นสังหาริมทรัพย์ การที่เราทำสัญญาเช่าซื้อรถ รถก็จะ ลดตามมูลค่านะ สมชื่อรถนะคะ คือมูลค่าจะลดลงไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่ารถจะเสื่อมสภาพลงตลอด ดังนั้นเวลาคิดดอกเบี้ยนะคะ จะคิดแบบไม่ลดต้นลดดอก นะคะ คือเงินต้นจะไม่ได้ลดให้นะคะ ยกตัวอย่างการผ่อนรถนะคะ วิธีการคิดการผ่อนรถง่ายๆนะคะ สมมติว่าลูกค้าซื้อรถนะคะ ราคา 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปี ก็คือ 25,000 บาท นะคะ แล้วก็บวก ราคารถเข้าไปอีก ก็คือ 500,000 บาท รวมแล้วจะเป็นรวมดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 525,000 บาท ผ่อนกี่ปี ถ้าเราเลือกผ่อน 5 ปีก็คือ 60 งวด แล้วก็มาหารจำนวนงวดนะคะ ก็จะเป็น อัตราค่างวดที่เราต้องผ่อนชำระ แต่ถ้ามี VAT ก็คือเราต้องบวก VAT เข้าไปอีก 7% นะคะ ก็จะเป็นค่างวดที่เราต้องชำระต่องวดนะคะ ค่ะ เราก็มาเข้าสู่หัวข้อเรานะคะ แล้วถ้ากรณีที่เราผ่อนรถไม่ไหวจะต้องทำยังไงต่อนะคะ ก็มาฟังวิธีที่1นะคะ ถ้าจะขายรถขายได้ไหม ขายรถแล้วก็เอาเงินมาใช้หนี้ไฟแนนซ์นะคะ ก็ตอบว่าได้นะคะ แต่กรณีที่ลูกค้าผ่อนมาได้นิดหน่อย เช่นเราทำสัญญาไว้ 5 ปี ผ่อนมาได้ 2 ปี ก็จะเหลือทั้งหมด 36 งวด ถูกต้องไหมคะ คือ 3 ปี เราก็จะเอาจำนวนงวดที่เราผ่อนในแต่ละเดือนคูณด้วย 36 งวด ก็จะเท่ากับเงินที่ต้องคืนไฟแนนซ์ ถ้าเราจะไปขายเต็นท์ก็จะโดนกดราคา ซึ่งเราต้องเช็คราคา เต็นท์ก่อนนะคะ เช็คก่อน ซึ่งราคาโดนกดแน่นอน กลายเป็นว่า เวลาเราเอารถไปขายเนี่ย เงินก็จะไม่พอใช้หนี้ ซึ่งตรงนี้จะยากนะคะ จบยากสำหรับคนที่เพิ่งผ่อนรถมาแค่ 1-2 ปีนะคะ จึงไม่แนะนำนะคะ ต่อมาวิธีที่2นะคะ ขายแบบเปลี่ยนสัญญา คือกรณีที่ทำสัญญาไว้ 5 ปีนะคะ สมมติว่ารถผ่อนมาแล้ว 3 ปี เหลือ 2 ปีนะคะ เราก็หาคนมาซื้อรถต่อเรา และก็ให้เขาอาจจะจ่ายเงินดาวน์นะคะ สัก 10,000 หรือ 20,000 หรืออาจจะไม่ต้องจ่าย อันนี้แล้วแต่เราจะคุยกับเขานะคะ แล้วเราก็จะต้องทำเรื่อง ไปเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อให้ถูกต้อง อาจจะหาไฟแนนซ์ที่สามารถดำเนินการเปลี่ยนสัญญาเช่าซื้อใหม่ได้ โดยเปลี่ยนชื่อไปเลยให้ถูกต้องนะคะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาภายหลังค่ะ แต่ถ้าเราหาคนเปลี่ยนสัญญาไม่ได้นะคะ เราก็จะ เข้ามาสู่กระบวนการคืนรถอย่างถูกวิธี ซึ่งแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าผ่อนไม่ไหวก็ต้องคืนรถไปค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นหญิงต้องขอออกตัวก่อนนะคะ ว่าหญิงไม่ใช่ทนายความ แต่ว่าก็ ศึกษาหาความรู้มาให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งกรณีที่ผู้เช่าซื้อบอกเลิกสัญญาตามบทกฎหมายของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 573 นะคะ ดังกล่าวนี้หากผู้เช่าซื้อประสงค์จะบอกเลิกสัญญาสามารถบอกเลิกเมื่อใดก็ได้ โดยไม่ต้องคำนึงว่าผู้ให้เช่าซื้อจะผิดสัญญาเช่าซื้อหรือไม่ก็ตาม หรือเรียกว่าเป็นการเลิกสัญญาตามอำเภอใจของผู้เช่าซื้อ การเลิกสัญญาเช่าซื้อของผู้เช่าซื้อนี้ หาใช่ว่าผู้เช่าซื้อบอกกล่าวแก่ผู้ให้เช่าซื้อเท่านั้น แต่ผู้เช่าซื้อจะต้องมอบทรัพย์สินที่เช่าซื้อให้แก่ผู้ให้เช่าซื้อ โดย ค่าใช้จ่ายของผู้เช่าซื้อเองด้วย ซึ่งสรุปสาระสำคัญก็คือ ผู้เช่าซื้อจะบอกเลิกสัญญาเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้นะคะ ตามมาตรา 573 ซึ่งสัญญาเช่าซื้อตัวนี้จะไม่ใช่สัญญาเงินกู้นะคะ ผู้เช่าซื้อสามารถบอกเลิกสัญญาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ ค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันนะคะ การคืนรถให้ถูกต้อง ข้อแรกสำคัญนะคะ คือการคืนรถที่ยังไม่โดนบอกเลิกสัญญา คือห้ามค้างค่างวดติดกัน 3 งวด นะคะ หรือว่าค้างค่างวดเกิน 3 งวด ซึ่งถ้าเกิน 3 งวดขึ้นไปเนี่ยจะทำข้อนี้ไม่ได้นะคะ คือเราต้องค้างค่างวดประมาณ 1-2 งวดเท่านั้นถึงจะทำรายการข้อนี้ได้ค่ะ 2 นะคะ ก่อนคืนรถ เราก็ต้องนำเงินไปเคลียร์หนี้ทั้งหมดที่ค้างชำระไว้ เช่น เราค้างทั้งหมด 2 งวดนะคะ รวมทั้งค่าติดตามค่าทวงถาม เราต้องชำระทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็เก็บใบเสร็จตัวจริงไว้ พร้อมกับถ่ายเอกสารเก็บไว้ด้วยนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ กรณีที่เราจะขับรถไปคืนไฟแนนซ์ เราต้อง โทรเช็คกับไฟแนนซ์ก่อนนะคะ ว่าไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนนะคะ เราต้องเตรียมสภาพรถให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมเอกสารไปไว้ด้วยนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมมี 1 สัญญาเช่าซื้อที่เป็นตัวก๊อปปี้นะคะ เอกสารที่เราเขียนไว้เป็นเกี่ยวกับเอกสารบอกเลิกขอบอกเลิกสัญญานะคะ แล้วก็เอกสารสำเนาใบเสร็จที่เราชำระ นะคะ ก็คือทั้ง 3 ชุดนี้ถ่ายไว้เป็นสำเนานะคะ แล้วก็เราก็ขับรถไปที่ไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ หลังจากที่เอารถไปคืนเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถ แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.ใกล้เคียงกับไฟแนนซ์ที่ เราไปจอดไว้ได้นะคะ ก็คือแจ้งไว้ว่าเราเอารถไปจอดพร้อมกุญแจไว้เรียบร้อยนะคะ ลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ ข้อต่อมานะคะ หลังจากที่เราคืนรถเรียบร้อย เราก็กลับได้เลยนะคะ ไม่ต้องเซ็นเอกสารอะไรนะคะ ค่ะ พอเรากลับมาถึงบ้าน เราก็ เตรียมเอกสารสัญญาเช่าซื้อที่เป็นตัว Copy นะคะ เอกสารขอบอกเลิกสัญญานะคะ ที่เป็นตัว Copy แล้วก็ใบเสร็จที่เป็น ที่เราชำระเรียบร้อยที่เป็นตัว Copy นะคะ ก็เตรียมทั้ง 3 ชุดนี้นะคะ ส่งเอกสารไปทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียนนะคะ ไปที่ไฟแนนซ์ ซึ่งหลังจากที่ไฟแนนซ์เขาได้รับรถและเอกสารของเราเรียบร้อย เขาก็จะนำรถไปประมูลขายนะคะ ถ้าได้เงินไม่พอเขาก็จะแจ้งเรามานะคะ แล้วก็เขาจะฟ้อง เราก็จะต้องรอไปที่ศาลอีกทีนึง เราก็เตรียมเอกสารที่3ชุดที่เราถ่ายเอกสารไว้เตรียมไปอีกทีนึง กรณีที่ ศาลเขาก็จะเป็นผู้ตัดสินอีกทีนึง แต่ส่วนมากผู้เช่าซื้อก็จะชนะนะคะ ก็ ลองพิจารณาดูก่อนนะคะว่ากรณีที่เราผ่อนไม่ไหวจริงๆ อาจจะต้องคืนรถเขาไปนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แต่หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจบริการรีย้ายไฟแนนซ์ไม่เช็คเครดิตก็สามารถโทรมาปรึกษาหญิงฟรีนะคะ ที่เบอร์ 089-939-6122 ยินดีให้คำปรึกษาและบริการสำหรับลูกค้าท่านใดที่ผ่อนมาแล้วเกินครึ่งทาง ผ่อนไม่ไหวอยากให้เราปิดบัญชีรีย้ายไฟแนนซ์ใหม่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาและบริการค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ